แม่อ้อมเจอพร้อมกันสองเปิดเลย เปิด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 หนึ่งกำลังเข้าบ้าน เปิดสองแอบแม่อ้อมอยู่ตรงนี้ นี่ เปิดสองเดินเข้าบ้าน นี่ นี่นางเปิดสอง เดี๋ยวไปดูเปิดหนึ่งกันนะคะ เปิดหนึ่งค่ะ นางเปิดหนึ่ง มันสวยขึ้นนะเนี่ย มันสวยขึ้นมากเลยอ่ะ เออ มันดิกหูด้วยนะ เนี่ย มันหนีแม่อ้อมเข้าไปแล้ว มันหนีแม่อ้อมเข้าไปแล้ว แหม อ๋อ นี่ มันหนีแม่อ้อมเข้าไปแล้ว แม่อ้อมได้กลิ่นฉี่ เอาข้าวมาให้นางเปิด มันก็นั่งมองแม่อ้อมให้ข้าวให้น้ำนะคะ ข้าวกับน้ำเรียบร้อย มันก็นั่งมองแม่อ้อมให้ข้าวให้น้ำมัน อืม เปอะ เออเอาลูกไปไว้ไหนเนี่ยฮะ มึงเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยฮะ ฮะ เป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ คือตอนเนี้ย ก็คนก็ขวักไขว่นิดนึงกันนะคะ เมื่อกี้มันโดดข้ามมาจากฝั่งบ้านขายหมูที่แม่อ้อมเห็นมันอะ ดูทีว่ามันจะไปไหน อืม ไปนั่งตรงนู้น แล้วลูกล่ะ เมียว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  มันก็ไม่เรียกลูกมันเนาะ อืม แม่อ้อมก็พยายามมามืดๆแต่ได้กลิ่นฉี่นะคะเนี่ย แม่อ้อมได้กลิ่นฉี่อยู่ พยายามมองหาไอ้ดำก็ไม่เห็น ไม่รู้จักรักลูกตัวเองฮะ ฮะ ลูกอยู่ไหน ไปดูดิว่าลูกอยู่ไหนเนี่ย หรือว่ามันพาลูกมันไปทิ้งแล้ว เดี๋ยวคงออกมามั้งคะ เพราะนางดำมันเพิ่งกลับมา มันเพิ่งข้ามมาจากฝั่งนู้น เอ้ยไม่ใช่นางเปิดมันเพิ่งข้ามมาจากฝั่งบ้านหมู ใต้รถก็ไม่มี ลูกมันน่ะแม่อ้อมก็ไม่เห็นใต้รถ แม่อ้อมปล่อยมันแล้วนะคะ หืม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  มันมองไปทางนู้นมันมองไปทางนู้น มันมองไปทางนู้น แม่อ้อมหวังว่าให้ลูกมันมานะ แม่อ้อมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก มาไหม ลูกมาไหม เสียงจากที่ไหน มันจะมืดแล้วแม่อ้อมกลับก่อนนะคะ ให้มันนั่งของมันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวลูกมันคงมากินเนี่ยเพราะว่า ข้าวเนี่ยหมดตั้งเมื่อเช้ารอบนึงแล้วนี่อีกรอบนึงก็หมดเกลี้ยงเลยแต่แม่อ้อมก็ไม่รู้หรอกว่าใครกินแต่นางเปิดมันก็คงกินด้วยแหละ หูได้ยินเสียงก็คอยฟังนะคะว่ามันออกมาไหม ก็แก๊กก็แก๊กแม่อ้อมได้ยินเสียงแม่อ้อมก็คอยฟังนะ แม่อ้อมกลับก่อนแล้วล่ะค่ะ ปล่อยมันค่ะ รู้ค่ะพวกนี้มันจะรู้ว่าแม่อ้อมมาเอาของมา ไอ้ดำ แอบเข้าไปอยู่ในนี้